ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky the Reader วันนี้อยู่ในหัวข้อ ดวงประจำเดือนชาวราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ให้ดูเป็นราศีลัคนาดาวจันทร์หรือว่าดาวรุมที่ไหนเนาะ อืม นั่นแหละ โดยจะใช้เป็นนี่ Modern Witch Tarot แล้วก็จะดูเป็น energy ของคุณในเดือนธันวาคม หรือจะเป็นภาพรวมเดือนธันวาคมของคุณอะไรเงี้ย แต่คิดว่าน่าจะดูเป็น energy มากกว่านะ รู้สึกว่าน่าจะนี่กว่า energy ของคุณ อืม ในเดือนธันวาคม หรือภาพก็อันเดียวกันเปล่าเออช่างมันเถอะ energy หรือภาพรวมของคุณในเดือนธันวาคมเนาะ แล้วก็จะดูเป็นภาพรวมเดือนมกราคมปีหน้าปีสองพันยี่สิบห้า แล้วก็ <coughs> จะดูเป็นเขาเรียกอะไรนะ การงานการเงินความรักของคุณเนาะ แล้วก็จะเป็นนี่ The Book of Answer ก็คือจะเป็นคำตอบจากหนังสือให้คุณตั้งคำถามมาแล้วเดี๋ยวหนังสือจะตอบอะไรอย่างเงี้ย อืม Modern Witch Tarot พร้อมแล้วยัง อู้ไพ่ร่วง อ่านธาตุดินแบบ กุมขมับเลยอะธาตุดินอะธาตุดินหรือธาตุลมสักธาตุหนึ่งนี่แหละกุมขมับเลยอะธาตุไฟนี่ออกแนวชิวๆธาตุดินก็เหมือนจะแบบเหมือนจะดี ส่วนธาตุลมก็เหนื่อยใช่ไหมเลยมาดูมาดูธาตุน้ำกันว่าธาตุน้ำจะเป็นยังไง ธาตุน้ำจะร้องไห้ท่วมเลยหรือเปล่า น้ำตานี่ท่วมเลยหรือเปล่าอ่ะมาดูกัน ขอดู energy ของคุณในตอนนี้หน่อย energy ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกที่เข้ามาเล่นคลิปเปียกคลิปนี้หน่อย Nine of Pentacles กับหัว เก้าเหรียญกับหัวค่ะหกดาบ ห้าไม้เท้า The Fool Eight of Swords หนึ่งดาบ Energy ของคุณในตอนนี้นะ ดูคุณกำลังจะแบบ move on จากอะไรบางอย่าง ดูคุณกำลังจะแบบเดินทางทำอะไรบางอย่าง คุณกำลังลงมือทำอะไรบางอย่างกำลังอาจจะอยู่ในช่วงของการเดินทางก็ได้นะมันขึ้นแบบหกไม้เท้าอะกำลังแบบแก้ปัญหาอยู่ก็ได้กำลังคิดหาวิธีการแก้ปัญหาอยู่กำลังหาคำตอบอะไรบางอย่างกำลังแบบทำอะไรบางอย่างอะหรือไม่ก็กำลัง move on อะไรบางอย่างอะเพื่อตัวคุณที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยเพื่อเหมือนแบบตอนเนี้ยคุณกำลังทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะแบบเป็นแบบ next step ของตัวเองแบบเป็นเวอร์ชันที่แบบที่มันดีขึ้นกว่านี้เพื่อชีวิตตัวเองที่ดีขึ้นกว่านี้ว่างั้นเถอะ อืม หรือไม่คุณอาจจะตัดอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย อืม หรือบางคนอาจจะไม่โสดก็ได้นะ อืมทำกันคำใบ้นี้แล้วก็อะไรอะประมาณนี้มากกว่า คุณกำลังทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่มันแบบมันจะดีกับคุณในอนาคตอะไรเงี้ยแบบ คุณรู้ว่าถ้าเกิดคุณทำสิ่งนี้ได้อะมันจะดีกับคุณในอนาคตแล้วตอนนี้คุณกำลังทำมันอยู่ อะไรเงี้ย คือไพ่มันไม่ได้ขึ้นแบบ ไพ่มันขึ้นแบบมันมัน energy อ่ะมันมีความรู้สึกเหนื่อยนะแต่มันไม่ท้อมันไม่ได้หมดไฟมันเหนื่อยมันแค่แบบพรุ่งนี้ต้องตื่นไปแล้วก็ทำแบบนี้อีกแล้วอะไรแบบนี้อะไรประมาณเนี้ยแบบต้องเจออีกแล้วต้องอย่างงู้นอย่างนี้อีกแล้วอะไรเงี้ย ประมาณนั้นอ่ะมากกว่า เหมือนแบบเป็นการเบื่อไหมเออมีความรู้สึกเบื่อแบบ เบื่ออะไรบางอย่างอยู่ประมาณแบบเบื่อชีวิตตัวเองในตอนนี้แล้วก็แบบพยายามหาอะไรใหม่ๆทำให้รู้สึกว่าโอเคมันเราจะไม่ได้เบื่อชีวิตเราจะได้ มีชีวิตต่อไปอะไรเงี้ยเราจะได้ใช้ชีวิตเราจะได้ไม่ใช่แบบผู้รอดชีวิตเฉยๆอะไรเงี้ยอืม ไม่ได้แบบว่าจะได้แบบใช้ชีวิตไม่ได้รอดชีวิตไปวันๆอะไรเงี้ย <coughs> คุณไม่ได้เป็นคนที่แบบอยากใช้ชีวิตไปวันๆอ่ะ <coughs> ชาวธาตุน้ำตรงกองเนี้ยที่มาเลือกคือแบบไม่ได้เป็นฟีลประมาณแบบว่าอยากใช้ชีวิตไปวันๆคือแบบอยากใช้ชีวิตไม่ได้อยากใช้ไปวันๆอะไรเงี้ย คุณก็เลยประมาณแบบว่าลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้แบบว่าเออมันแบบมันมีอะไรใหม่ๆเราจะได้แบบไม่รู้สึกเบื่อ มา เมื่อกี้ว่าจะดูเลยนะอ่ะภาพรวมเดือนมกราคมของชาวธาตุน้ำหน่อย อ่ะในเดือนมกราคมของคุณนะคุณก็ยังจะดูแบบ ก็ยังจะลงมือดูลงมือทำกับสิ่งสิ่งนี้ต่อไปนะแต่ว่าสิ่งที่ มันจะได้ตามมาตอนนี้คือคุณกำลังเป็นหกไม้เท้าหรือว่าแปดถ้วยใช่ไหมเนี่ยตอนนี้คือไพ่เป็นขึ้นแปดถ้วยอย่างเงี้ย แป๊บนะ ขอนี้ก่อน คือมันขึ้นฟรีประมาณแปดถ้วยอะไรเงี้ยมันมันมันขึ้นแบบนี้เลยอ่ะอืมคุณก็เลยแบบโอเคตอนเนี้ยเดือนมกราคมอ่ะคุณอาจจะยังทำสิ่งสิ่งนี้อยู่คุณจะทิ้งอะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่าแบ่งมันเป็นภาระของคุณอะแบบ ภาระทิ้ง อีภาระออกไปอะไรเงี้ยคุณจะเป็นประมาณนี้มากกว่าคุณแบบคุณรู้นะว่าคุณทำแล้วคุณจะทำมันออกมาได้ดีคือแน่นอนอะชาวธาตุน้ำเนาะเซนแม่นอยู่แล้วล่ะเออคือแบบคุณรู้ว่าคุณทำแล้วคุณจะทำมันออกมาได้ดีแล้วชีวิตคุณมันจะดีขึ้นหลังจากเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะกลายแบบเป็นก้าวถ้วยคุณจะแบบมีความสุขกับตัวเองอะไรเงี้ย อืม ประมาณนั้นมากกว่า จะเป็นเวประมาณนั้นมกราคมจะเป็นเวที่คุณแบบดูแลตัวเองฮีลใจตัวเอง อะไรประมาณเนี้ยมากกว่าแบบฮีลใจตัวเองดูแลตัวเองอยู่กับตัวเองแล้วก็มีความสุขกับตัวเองอะไรอย่างนี้มากกว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของภายในจิตใจภายในของคุณมากกว่าประมาณนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนมกราคมนะแน่นอนมันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามามันอาจจะแบบมีอะไรใหม่ๆแบบข่าวดีอื่นๆเข้ามาแทรกแซงด้วยแต่แบบคุณก็จะแบบไม่ได้หลุดโฟกัสมากๆก็โอ้ดีจังเลยมีข่าวดีอ๋ออะไรแบบอ๋อดีจังเลยมีข่าวดีอะไรเงี้ยแต่คุณสุดท้ายคุณแบบดึงตัวเองกลับมาอยู่ในจุดที่แบบโอเคฉันจะพัฒนาตัวเองฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองฉันจะเป็นคนที่ดีขึ้น อะไรประมาณเนี้ย กี้ชอบอะไรนะแบบลักกี้ชอบนะอะไรแบบ energy ที่แบบเออพยายามโฟกัสตัวเองอะไรเงี้ย ชอบนะดีดีดีทำต่อไปทำต่อไป very good มา ขอดูซิ energy ประมาณแบบในเรื่องของการงานการงานหรือการเรียนของคุณหน่อย โอ้ Emperor Lover Queen of Wands ในเรื่องของการงานคุณอาจจะโดนกดดันนะ การงานหรือการเรียนคุณอาจจะโดนกดดันจาก ผู้หญิงที่อายุเยอะกว่าอะไรเงี้ย ถ้าเกิดการเรียนคุณอาจจะโดนกดดันด้วยแม่หรือพี่อะไรเงี้ย พี่สาวอะไรเงี้ยที่แบบเออกดดันคุณแล้วคุณรู้สึกแบบเออ I don't appreciate อะแบบแบบไม่ไม่ค่อยแบบ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยคือแบบ เหมือนแบบ ไม่ค่อยอยากได้มันอะแต่ว่าคุณก็แบบเหมือนยังไง คุณก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะแบบคุณก็ไม่ได้แบบเออไปนั่งโทษเขาอะไรอย่างเงี้ยคุณก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองพยายามแบบเออเป็นคนดีขึ้นไงสิ่งอย่างที่บอกครับไพ่แปดถ้วยที่มันขึ้นมาก่อนนั้นคือคุณพยายามทิ้งแบบอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันเป็นภาระอะไรที่แบบมันจะส่งผลที่แย่ต่ออนาคตคุณอะคุณพยายามทิ้งมันไปแล้วพยายามเริ่มต้นใหม่เพื่อที่ตัวเองจะได้แบบมีความสุขกับตัวเองสักทีอะไรเงี้ยอืมคือในเรื่องของการงานไพ่มันขึ้นแบบ พูดไงดีวะ ถามว่าถามตรงเนี้ยว่ามันไปได้ดีไหมมันไปได้ดี แต่คุณอาจจะยังไม่รู้สึก joy ยังไม่ได้รู้สึก enjoy มันเท่าไหร่อะไรเงี้ย enjoy กับมันที่แบบมีมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะการโดนแรงกดดัน จาก ทางที่ทำงานหรือทางบ้านด้วยก็ได้คุณก็เลยรู้สึก oh I don't appreciate that อะไรเงี้ย I don't appreciate that I don't want this อะไรเงี้ยอืม แต่แบบแต่คือ Queen of Wands มันขึ้นมา มันขึ้นมากับหัวได้ไงไงคุณก็คุณก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่อะไรเงี้ย อืม คุณก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ไม่เปลี่ยนแปลง แต่สุดท้ายมันก็จะออกมาดีแหละ อืม อย่างที่บอกอะเนี่ย สุดท้ายมันก็จะออกมาดี ขอดูการเงินหน่อย อืม ชาวธาตุดินช่วยคุณได้นะ ในเรื่องของการงานหรือถ้าเกิดคุณขาดรู้สึกว่าขาดความมั่นใจในตัวเองขาดขาดความหนักแน่นไปหาชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินช่วยคุณได้ หรือเป็นผู้หญิงผิวเข้มก็ได้ เป็นเป็นผู้หญิงแบบ ที่มีความแบบผู้หญิงอายุเยอะกว่าอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน อืม ขอดูการเงินหน่อย อ่ะ การเงินก็มีเข้ามานะ อืม อย่างที่บอกแหละ การเงินมันก็มีเข้ามา แต่ก็อาจจะไม่ได้แบบมีหลากหลายช่องทาง อาจจะมีแค่ช่องทางเดียวนะที่มีการเงินเข้ามาอย่างเงี้ย มันก็พอจับจ่ายใช้อยู่แหละ แต่ว่าแบบคุณก็แบบมีความแบบเอออยากได้นู่นอยากได้นี่อยากซื้อของฮิวใจตัวเองอยากกินนู่นอยากกินนี่อะไรเงี้ย อืมอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณน่ะต้องแบกภาระอะไรมากๆคุณแบบเหมือนต้องแบบดึง energy ดึงพลังงานตัวเองออกมาเพื่อแบกภาระกับสิ่งสิ่งเนี้ยมันแล้วมันทำให้ energy ของคุณในตรงเนี้ยหมดแล้วคุณรู้สึกแบบเอออยากพักอยากพักผ่อนอะไรเงี้ยแบบอยากซื้อของกินอะไรอร่อยๆให้ตัวเองบ้างอะไรให้ตัวเองได้กินบ้างประมาณเนี้ยเป็น energy ที่แบบอยาก feel อยากดูแล take care ตัวเองบ้างเพราะว่าทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยดีนะที่แบบคิดเพื่อตัวเองได้สักทีนะมันมันก็ดีนะอืมมันดีแล้วแหละที่คิดเพื่อตัวเองได้สักทีอ่ะ อืม โดยรวมคือสรุปคือประมาณนี้เลยว่า เออ คุณอาจจะใช้จ่ายเดือนมกราคมเนี่ยคุณอาจจะใช้จ่ายไปกับอะไรเงี้ย แต่คุณรู้สึกว่าใช้จ่ายแล้วคุณจะไม่ได้รู้สึกมาเสียดายมันคุณรู้สึกแบบเออ มันก็คุ้มค่าเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ฮีลใจตัวเองแล้วเรารู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ย อืม แต่การเงินคือ คุณคุณเป็นคนขยันนะเอาดีๆคุณเป็นคนที่ขยันในหน้าที่การงานการเงินคือมันก็แบบมันก็ไม่แปลก มันในหน้าที่การงานอะไรเงี้ย คือคุณก็ขยัน มันก็ไม่แปลกที่แบบ ถ้าเกิดคุณจะได้เงินเข้ามาอย่างเงี้ย อืม โอเค ก็ไม่ได้แย่ ก็พอใช้จ่ายได้อะไรเงี้ย ไม่เชิงขัดขัดถูๆแบบใช้จ่ายได้อะไรประมาณนี้ ว้ายลืมความรัก เกือบแล้ว ขอดูความรักของชาวธาตุน้ำหน่อย สู้ๆเฮ้ยไพ่ร่วงเอาก็ได้วะไพ่ร่วงอะ Of Swords, Nine of Wands, Six of Wands, Three of Swords, Five of Pentacles, Six of Pentacles, Two of Pentacles โอเค ในเรื่องของความรักไพ่ขึ้นเชิงคนคุยอะไม่ได้ขึ้นคนโสดเลย อันนี้คือไพ่ที่ร่วงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่เดี๋ยวจะเปิดอีกทีหนึ่งคือไพ่เรื่องคนคุยอะนะ ในเรื่องคนคุยหรือความรักอะไรเงี้ย มันอาจจะมีปัญหากัน มันมันไม่เชิงบอกเลิกกันหรอก มันแบบมันก็พยายามพูดคุย มันก็พยายามปรับกัน มันก็พยายามอะไรกัน มันก็พยายามพูดคุย พยายาม balance ความสัมพันธ์อยู่อะไรเงี้ย แต่มันก็เป็นประมาณแบบ เหมือนมันก็มีความรู้สึกแบบที่เราไม่ชอบการกระทำของเขาบ้างอะไรเงี้ย ที่เรารู้สึกว่าเขาทำแล้วเรารู้สึกว่าเราเจ็บจังเลยอะคือแบบ รู้สึกว่าเขาทำแล้วเรารู้สึกว่าเราเจ็บอะแล้วเราแบบเราไม่อยากให้เขาทำแบบนี้แต่เราก็ไม่กล้าพูดไง เพราะเราก็กลัวแบบเราจะดูงี่เง่าในสายตาเขาในแง่บางทีเราก็เลยแบบเราเก็บไว้อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็มาสู้กับความคิดมากของตัวเองทีหลังอะไรเงี้ย คืออยากจะบอกว่าอย่าหาทำรู้สึกไม่โอเคอะไรเงี้ย พูดคุยกันตรงๆแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดแบบมันมันจะได้แก้ไขได้ไง ถ้าเกิดมันเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่านี้แล้วสุดท้ายมันต้องเลิกกันมันมันจะไม่สามารถแก้ไขได้แล้วมันจะกลายเป็นว่าสร้างบาดแผลให้ทั้งคู่นะอะไรเงี้ย คือเขาก็มีความคิดนะเขาก็กลัวนะว่าคุณจะแบบคุณจะไม่โอเคหรือเปล่าที่มีเขาหรือแบบจะไม่โอเคไหมอะไรเงี้ย คือเขาก็กลัวที่เขาจะเสียคุณไปเหมือนกัน เพราะว่าคุณก็เป็นคนที่ดีในชีวิตเขาอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ขาดอะไรเลย สิ่งเดียวที่มันขาดคือความมั่นใจในตัวเอง คือมันไม่ใช่แบบขาดความหนักแน่นให้กันและกันนะ ขาดความหนักแน่นให้ตัวเอง คือถ้าเกิดคุณ เพราะว่าคุณหนักแน่นตัวเองไม่ได้ตัวเองมากพอไง ถ้าเกิดคุณหนักแน่นในตัวเองมากพอคุณจะแบบเฮ้ยเธอเราไม่ชอบเลยอะที่เธอแบบทำแบบนี้ทำแบบนี้อะเธอไม่ทำอีกได้ไหมอะไรเงี้ย หรือว่าทำไมเธอทำแบบนี้หรอแบบอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเกิดเป็นคนคุยที่รู้เพิ่งที่ที่เพิ่งรู้จักกันคือ อันนี้คือแบบ คือเธอเราไม่ได้จะด่าเธอนะ แต่ว่านี่คือแบบเธอมันเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหมเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกแบบเราไม่โอเคอะไรเงี้ย คือก็พูดพูดคุยไปอะไรเงี้ยมันจะได้เป็นแบบปัญหาที่มันมันยังแก้ไขได้ตอนนี้ก่อนที่มันจะไปเป็นปมใหญ่อะไรเงี้ยถ้ามันแก้ไขไม่ได้เนาะอืม อ่าแล้วเมื่อกี้ที่ไปตรงนั้นอ่ะความรักหน่อย อ่ะถ้าเกิดสำหรับคนโสดนะ ถ้าสำหรับคนโสดเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาแล้วคนคนเนี้ย คนคนนี้เขาจะเป็นประมาณแบบว่าเขาพร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะ แต่คุณดูจะไม่ค่อยเชื่อใจเขาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะเป็นบาดแผล trauma ในอดีตก็ได้ past trauma อะไรเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน คุณแบบจะดูไม่ค่อยเชื่อใจเขาเวลาคุยก็จะแบบจะเข้ามาใกล้กว่านี้นะอะไรเงี้ยดูแบบดูแบบถือดาบป้องอะไรเงี้ย อืม <sighs> ประมาณนั้น แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามา แต่ไพ่ขึ้นสิบเหรียญนะ ยังไงก็น่าจะได้คบกันแหละ สุดท้ายเดี๋ยวเขาจะแบบทำลายกำแพงตรงนี้ของคุณไปได้เนาะ เอาไปเอาไปมาเอาไปเออว้ายตั้งคำถามนะ พร้อมยัง มา It is worth the trouble. The trouble. It is worth the trouble. ถ้าเกิดอะอย่างที่บอกว่าเราสมมติเราเป็นความรักมีความรักใช่ไหมเราแบบเออเราไม่พอใจในสิ่งอะไรเขาเนี่ยพูดคุยไปแล้วแบบมันมันจะแก้ไขได้คือคือจริงๆมันเป็นเรื่องแก้ไขได้มันไม่ใช่เรื่องของความบาดตายมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่แบบมันสามารถแก้ไขได้แล้วมันสามารถพูดคุยกันได้อะไรเงี้ย อืม เพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไรให้รีบๆแก้ก่อนที่มันจะเป็นปัญหาใหญ่เนาะอืมโอเคขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมรับฟังเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย